3 สิ่งมหัศจรรย์บน TikTok ที่สามารถเพิ่มยอดวิวให้กับช่องของคุณได้ค่ะครูฝ้าย Big CEO แบรนด์ดารา และเป็นผู้เชี่ยวชาญการตลาดบนโลกออนไลน์ ผลลัพธ์ล่าสุดนะคะ สามารถสร้างยอดขายบน TikTok ได้ 7 หลักค่ะ ถ้าวันนี้ใครไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดหัวใจ อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องครูฝ้ายด้วยนะคะ สิ่งมหัศจรรย์สิ่งแรกนั่นก็คือการใช้เพลงฮิตติดกระแสของ TikTok ค่ะ มาไว้ในคลิปวิดีโอของเรา เมื่อใดที่เรานะคะเป็นคนใหม่และเราอะค่ะตามเทรนด์ตามเพลงฮิตของ TikTok เป็นนะคะ ช่องของเราก็สามารถนะคะดังได้เพียงข้ามคืนเลยค่ะ มหัศจรรย์สิ่งที่ 2 นั่นก็คือการใช้แฮชแท็กที่ติดกระแสค่ะ หลายคนเข้ามาใน TikTok ไม่เคยรู้เลยว่า TikTok นะคะมีแฮชแท็กที่ติดกระแสทุกวัน และถ้าเรารู้จักในการอัปเดตนะคะ และใช้คอนเทนต์ของเราหรือคลิปวิดีโอที่เราทำและเชื่อมโยงกับแฮชแท็กอันนั้นได้ ช่องของเราก็จะเติบโตแบบรวดเร็ว หรือดังเพียงข้ามคืนเช่นเดียวกันค่ะ มหัศจรรย์สุดท้ายนั่นก็คือการที่เราใช้เอฟเฟกต์ค่ะ ที่มาใหม่ทุกวันหรือติดกระแสนั่นเอง แต่เราต้องใช้แบบมี create หรือความคิดสร้างสรรค์โอเคไหม เพราะถ้าเราไม่ create ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ มันก็เป็นแค่เอฟเฟกต์ธรรมดาทั่วไปค่ะ และเราก็อาจจะไม่สามารถนำช่องของเราไปให้มีคนติดตามเราเพิ่มมากขึ้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ที่ติดกระแสยังไงแล้วนะคะ เราก็สามารถมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นหรือยอดวิวเพิ่มมากขึ้นอยู่ดีค่ะ เพราะในแต่ละวัน TikTok จะดันช่องเกี่ยวกับอันที่มีอะไรติดกระแสเสมอค่ะ และถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้และแชร์ให้ครูฝ้ายพิมพ์คำว่าปาฏิหาริย์ให้ครูฝ้ายหน่อยค่ะ